สวัสดีครับกับผมนายมานพชุมภูแก้วปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยงานการศึกษาระบบทวิภาคี หน้าที่และความรับผิดชอบของงานการศึกษาระบบทวิภาคีมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดการศึกษาวิชาชีพโดยร่วมมือกับ สถานประกอบการและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ สอง จัดทำแผน และคู่มือการฝึกตามโครงสร้างของหลักสูตร ร่วมกับสถานประกอบการ ในการวิเคราะห์จุดประสงค์รายวิชาและมาตรฐานรายวิชาที่จะฝึกอาชีพ สาม วางแผนร่วมกับสถานประกอบการในการนิเทศติดตามการฝึกปฏิบัติ ในสถานประกอบการและ มีการวัดผลประเมินผลควบคุมกำกับดูแลและการแก้ปัญหาต่างๆ ประชุมสัมมนาครูฝึกครูนิเทศ เพื่อร่วมกันวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนการสอน อาชีวศึกษาระบบทวิภาคี สี่ ติดต่อประสานงานกับแหล่ง งานสถานประกอบการเพื่อการจัดหาที่ฝึกงานให้กับนักเรียนนักศึกษา ห้า จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานเสนอโครงการและรายงานการปฏิบัติงาน ตามลำดับขั้นตอนต่างๆและสุดท้ายดูแลบำรุงรักษาและรับผิดชอบทรัพย์สินของสถานศึกษาที่ได้รับมอบหมาย งานการศึกษาระบบทวิภาคี ก็จะปฏิบัติหน้าที่ในส่วนควบคุมกำกับดูแลของนักศึกษาที่จะไปทำการ ฝึก งานและฝึกอาชีพในสถานประกอบการนะครับขอบคุณครับ